ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ การตัดห้วงมิติ ร่างสองร่างแปลงร่างอีกครั้งกลายเป็นสี่ร่าง เงาร่างสีทองสี่ร่างพุ่งเข้าหาเสี่ยวหมวยพร้อมกัน ราวกับแสงสีทองสี่สาย เสี่ยวหมวยยกมือขวาขึ้น ขนหางนกยูงเส้นหนึ่งอยู่ในมืออย่างเงียบเชียบ จากนั้นนางก็หลับตาลง ใช่ เธอหลับตาลงราวกับไม่อยากมองคู่ต่อสู้ ร่างสีทองทั้งสี่ร่างเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่นางจะอยู่ห่างจากเสี่ยวหมวยไม่ถึงยี่สิบเมตร ก็เร่งความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นเองเสี่ยวหมวยก็ขยับตัว นางหมุนอยู่ที่เดิมปีกนกยูงคู่หนึ่งกางออกด้านหลังราวกับกำลังร่ายรำอยู่ วงแหวนแสงสีเงินแผ่กระจายออกไปด้านนอก โดยมีร่างของนางเป็นศูนย์กลาง บนหน้าผากมีมงกุฎทองของนกยูงที่ถังซานเคยเห็นก็ปรากฏขึ้น มงกุฎทองสะดุดตาและแสดงให้เห็นถึงสถานะอันสูงส่งของเธอ เส้นแสงสีเงินที่ล้อมรอบวงนั้นกระจายออกไปรอบด้าน บริเวณที่เส้นแสงผ่านพื้นที่ดูเหมือนจะตัดผิดกัน ไม่ใช่ทั้งตัวแต่ถูกแยกออกเป็นชิ้นๆ ทันใดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเธอก็เริ่มพลัดพรากจากกัน เสี่ยวหมวยตัดพื้นที่รอบกายนางออกมีเพียงพื้นที่ที่นางอยู่เท่านั้นยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร่างสีทองสี่ร่างที่กำลังจะพุ่งเข้าไปหานางพลันหยุดเคลื่อนไหว รู้สึกถึงอันตรายจากช่องว่างที่แตกร้าวไม่กล้าเข้าไปลึก แต่ในตอนนั้นเอง ลวดลายสีเงินก็มิได้หยุดนิ่งลอยออกไปและปกคลุมร่างสีทองทั้งสี่สาย ลายเส้นสีเงินที่ดูเหมือนบางเบากลับมีพลังอันทรงพลังในการกรีดพื้นที่ ผู้เข้าแข่งขันหญิงของเผ่าจิ้งจอกทองจะกล้าสู้ได้อย่างไรนางรีบถอยออกไปอย่างรวดเร็ว วินาทีถัดมาผู้เข้าประลองหญิงของเผ่าอสูรจิ้งจอกทองก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของมิติด้านหลัง ทันใดนั้นนางก็หันกายไปมองไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ด้านหลังตนเอง ก็ได้ปรากฏวงแหวนแสงสีเงินขึ้นมาขวางทางของนางเอาไว้ วงแหวนแสงสีเงินล้อมรอบพื้นที่รอบด้านค่อยๆปิดลง ทำให้เงาร่างที่แปลงร่างของนางถอยร่นไปในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเผ่าจิ้งจอกทองเชี่ยวชาญเรื่องความเร็วการแปรสภาพและเสน่ห์ แต่โชคของนางช่างย่ำแย่นัก คู่ต่อสู้ที่นางเผชิญในวันนี้คือสตรี ผลของเสน่ห์จึงลดลงอย่างมาก อีกทั้งในสถานการณ์ที่พื้นที่ถูกทำลาย ทั้งสองฝ่ายก็มองไม่เห็นรูปลักษณ์ของอีกฝ่าย แล้วจะใช้เสน่ห์นี้ได้อย่างไร ด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายของเธอเธอไม่สามารถทนต่อการโจมตีจากช่องว่างได้ ความเร็วและภาพลวงตาของเธอถูกปิดกั้นโดยห้วงมิติพื้นที่ขนาดใหญ่เธอไม่สามารถใช้มันได้ ทันใดนั้นข้ายอมแพ้ นางไม่อยากตายนางกรีดร้องออกมาทันทีในสถานการณ์ที่ไม่อาจต่อกรกับอีกฝ่ายได้ เส้นแสงสีเงินวนเวียนอยู่อย่างเงียบเชียบในที่สุดก็หลอมรวมเข้ากับขนนกยูงเส้นนั้น เสี่ยวหมวยไม่รู้ว่าปรากฏตัวที่ด้านหลังนางห้าเมตรตั้งแต่เมื่อไหร่ ขนนกยูงสั่นไหวเบาๆพื้นที่รอบข้างพลันเกิดประกายแสงบิดเบี้ยวแสงสีเงินวาบขึ้นเสี่ยวหมวยหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย อย่าว่าแต่ผู้ชมที่เฝ้าดูการต่อสู้เลยแม้แต่ถังซานที่เดิมทีกังวลในใจก็ยังตะลึงงัน ในศึกครั้งนี้ถังซานรู้สึกว่าเสี่ยวหมวยได้หลอมรวมเข้ากับมิติอย่างสมบูรณ์แล้ว ภายใต้การควบคุมของนางราวกับเป็นมิติที่เชื่อฟังก็มีปานปล่อยให้นางจัดเรียงรวมกันตามใจชอบ ช่องว่างระหว่างแต่ละพื้นที่เล็กๆน้อยๆเป็นวิธีการโจมตีที่ดีที่สุดของเธอเมื่อเทียบกับเธอแล้วมันเป็นสวรรค์ใต้ดิน เสี่ยวหมวยแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เชียวหรือ หลังจากเก็บตัวมานานกว่าหนึ่งปีนางแข็งแกร่งมาก เสี่ยวหมวยปรากฏตัวอย่างเงียบเชียบในเขตรอรบเดิมนางส่งข้อความถึงถังซานผ่านอุปกรณ์สื่อสาร ชูราการแข่งขันจบลงแล้วข้าขอตัวก่อน ได้ถังซานตอบ ถังซานยังคิดจะเรียกเสี่ยวหมวยมาขัดเกลาเพื่อรับมือการต่อสู้แบบสองต่อสองแต่ดูจากความสามารถที่เสี่ยวหมวยได้แสดงออกมาในวันนี้แล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นแล้วเสี่ยวหมวยเดินออกไปข้างนอกภายใต้สายตาแปลกๆของคนอื่นๆในเขตสงคราม ความคิดของนางหวนกลับมานึกถึงช่วงเวลาแห่งการได้รับการทดสอบสายเลือดของตระกูลในวันนั้นณถ้ำมืดสีดำ ราชานกยุงเรียกเธอกลับมาก่อนเพราะได้รับข่าวว่าศาลบรรพบุรุษจะจัดการแข่งขันชั้นยอด ราชาอสูรนกยุงหวังว่านางจะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้หลังจากผ่านการทดสอบสืบทอดของตระกูล ถึงอย่างไรนางก็มีสายเลือดของมนุษย์การจะสืบทอดตำแหน่งผู้นำเผ่านกยุงยังต้องได้รับการยอมรับจากบรรพบุรุษ และพลังฝีมือก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ได้รับการยอมรับมาโดยตลอดดังนั้นการทดสอบมรดกของเธอจึงมาถึงก่อนเวลา ถ้ามือสีดำสนิทเอื้อมมือออกไปไม่เห็นนิ้วทั้งห้าเสี่ยวหมวยกลับไม่รีบร้อนที่จะเข้าไปตรวจสอบ แม้นางจะอายุยังน้อยแต่ก็สงบนิ่งมากแม่ของนางสอนนางตั้งแต่อายุยังน้อยว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรให้สงบสติอารมณ์ตลอดเวลาเพราะมีเพียงความสงบเท่านั้นที่สามารถรับมือกับวิกฤตทั้งหมดได้ดีขึ้น ในเมื่อนางมองไม่เห็น นางจึงหลับตาลงและเพ่งสมาธิสัมผัสถึงความผันแปรของห้วงมิติรอบข้าง การทดสอบมรดกของตระกูลอสูรนกยูงจะต้องแยกออกจากมิติอย่างแน่นอนในเวลาเดียวกันนางก็แอบเอาหินลมปราณที่ชูร่ามอบให้นาง หินแห่งโชคลาภสามารถเพิ่มโชคของเธอได้ เธอจับหินก้อนนี้ไว้ในใจของเธอก็อดที่จะนึกถึงใบหน้าที่สวมหน้ากากไม่ได้ ทำไมเขาถึงไม่ยอมให้ฉันดูตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาปิดบังเรื่องอะไรไว้ ขณะที่ความคิดของเธอสับสนอยู่นั้นจู่ๆเธอก็รู้สึกว่าพื้นที่รอบข้างสั่นไหวเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่านางหลับตาอยู่แต่ในวินาทีนั้นทุกอย่างกลับสว่างวาบขึ้น เธอประหลาดใจที่พบว่าเธอมาถึงพื้นที่สีเงินที่นี่เป็นสถานที่เหมือนแท่นบูชา รอบแท่นบูชาทรงกลมสีเงินเป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อยืนอยู่กลางแท่นบูชา เสี่ยวหมวยรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนางเริ่มเหนียวตอนนี้มันยากที่นางจะเคลื่อนไหว ทันใดนั้นร่างกายของนางก็คลายตัวลงแสงสีเงินจากแท่นบูชาใต้ฝ่าเท้าของนางพุ่งออกมา แสงสีเงินนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาราวกับภูเขาไฟระเบิดแสงสีเงินเหล่านี้ส่องผ่านร่างกายของนาง ทำให้นางรู้สึกว่าทั้งร่างราวกับทะลุผ่านจากนั้นแสงสีเงินก็พุ่งไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนอันไร้ที่สิ้นสุด และกลายเป็นแสงสีเงินขนาดใหญ่แท่นบูชาใต้ฝ่าเท้าเริ่มมืดลงเผยให้เห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด ทำให้นางรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในท้องฟ้ายามราตรีไกลออกไปเป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุด และทะยานขึ้นสู่โลกที่มืดมิดเธอเกิดความรู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก ในตอนนั้นเองแสงสีเงินก็ขยายใหญ่ขึ้นจากที่ไกลๆราวกับพุ่งมาหานาง เสี่ยวหมวยตะลึงงันไปครู่หนึ่งก่อนจะเอียงตัวหลบไปโดยไม่รู้ตัวแสงสีเงินพุ่งผ่านร่างของนาง หลีกเลี่ยงมัน และเส้นเงินที่บินผ่านหายไปอย่างเงียบๆและปรากฏขึ้นอีกครั้งที่เท้าของเสี่ยวหมวย เห็นได้ชัดว่าเป็นพลังแห่งมิติหากมันโจมตีนางเมื่อครู่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าร่างกายของนางจะถูกตัดออก และพลังแห่งมิติที่ถูกหลบไปก็รวมตัวอยู่ใต้ฝ่าเท้าของนางอีกครั้งราวกับกลายเป็นส่วนหนึ่งของแท่นบูชา ก่อนที่นางจะคิดมากแสงสีเงินสองสายก็พุ่งมาอีกครั้งร่างของเสี่ยวหมวยวูบวาบหลบอีกครั้ง แสงสีเงินสองสายพุ่งผ่านอากาศและหายไปและปรากฏขึ้นอีกครั้งและหลอมรวมเข้ากับแท่นบูชาใต้ฝ่าเท้าของนาง นี่คือการทดสอบงั้นเหรอ ในเวลานี้เธอเข้าใจทันทีว่าการทดสอบที่เธอได้รับนั้นมันคืออะไรก่อนหน้านี้แท่นบูชาที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาถูกทอประกายด้วยพลังแห่งมิตินับไม่ถ้วน และหลังจากที่ตนเองปรากฏตัวพลังแห่งมิติเหล่านี้ก็กระจายออกไป ตอนนี้พวกมันกำลังจะกลับคืนสู่สภาพเดิมตนเองมีเพียงหลบเลี่ยงพลังแห่งมิติทั้งหมดเท่านั้นจึงจะสามารถผ่านการทดสอบนี้ได้ แต่พลังแห่งมิติที่กระจัดกระจายไปก่อนหน้านี้มีมากมายนับพันครั้ง ในตอนนั้นเองแสงสีเงินสี่สายก็พุ่งมาทางนางอีกครั้ง พลังโจมตีของเสี่ยวหมวยก็พุ่งออกมาจากตรงกลางแสงสีเงินสี่สายหายไปและปรากฏขึ้นอีกครั้ง และหลอมรวมเข้ากับแท่นบูชาใต้ฝ่าเท้าของเธอ ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บททดสอบมรดก ในวินาทีต่อมาแสงสีเงินแปดสายก็ปรากฏขึ้นและพุ่งมาจากทุกทิศทาง ชั่วขณะนั้นในใจของหมวยกงจือพลันปรากฏออกมาก่อนที่ตนเองจะผ่านการทดสอบ สิ่งที่ราชาอสูรนกยูงพูดกับนางคือการร่ายรำวิญญาณสวรรค์ วินาทีต่อมานางก็ร่ายรำอย่างสง่างามร่างกายวูบวาบผ่านช่องว่างของแสงสีเงินสายนั้น แสงสีเงินร่วงหล่นลงสู่แท่นบูชาแต่แสงสีเงินเริ่มมากขึ้นได้บินมา เสี่ยวหมวยทำได้เพียงรวบรวมพลังจิตทั้งหมดแล้วร่ายรำวิญญาณสวรรค์ที่เริ่มหยั่งรู้ในเส้นทางสายแรกในมือถือหินแห่งโชคลาภไว้แน่น เดินผ่านแสงสีเงินที่เพียงพอที่จะกรีดร่างกายของนางอย่างต่อเนื่อง บางทีการถูกแสงสีเงินโจมตีก็อาจจะไม่ได้ถูกตัดจนตายไปแต่ว่าการทดสอบมรดกตกทอดนี้อาจจะล้มเหลว ก่อนที่ราชานกยูงจะเข้ามามันเคยกล่าวกับนางว่าการทดสอบจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และผู้ที่อยู่ในระดับการบ่มเพาะที่แตกต่างกันจะได้รับการทดสอบและเนื้อหาการทดสอบที่ต้องเผชิญก็จะแตกต่างออกไป ตอนนี้นางยังเป็นนักรบระดับแปดและยังไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นนักรบระดับเก้านี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะผ่านการทดสอบ เพราะการร่ายรำวิญญาณสวรรค์ของเธอนับว่าประสบความสำเร็จเล็กน้อยแล้วส่วนจะผ่านการทดสอบหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตัวเธอเอง ภายใต้แรงกดดันมหาศาลนี้ทำให้รู้สึกราวกับน้ำไหลลงสู่คลองการร่ายรำของเสี่ยวหมวยเริ่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้นเรื่อยๆระหว่างรอยแยกของมิติที่หนาแน่นขึ้นและแสงสีเงินใต้ฝ่าเท้าของนางก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแสงสีเงินที่ยิ่งมายิ่งแรงยิ่งทำให้ร่างของนางยิ่งงดงามและสวยงามมากขึ้น เสี่ยวหมวยเริ่มทนไม่ไหวแล้วอย่างแรกคือแรงกดดันจากพลังจิตนางต้องกระจายพลังจิตออกไปให้หมดจึงจะพบช่องว่างที่ไม่อาจปล่อยออกมาได้ อย่างไรก็ตามภายใต้การถูกตัดอย่างต่อเนื่องของมิติพลังจิตของเธอยังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง และสิ้นเปลืองอย่างรวดเร็วจากนั้นร่างกายของเธอก็เริ่มไม่สามารถติดตามคำแนะนำของจิตวิญญาณได้เนื่องจากความเหนื่อยล้า แต่รอยแยกในมิติโดยรอบยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีวี่แววว่าจะลดลงเธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอหลบการโจมตีไปกี่ครั้งแล้ว อย่างไรก็ตามเนื่องจากการโจมตีจากรอยแยกของมิติยังไม่จบนั่นหมายความว่าเขายังไม่ผ่านการทดสอบเธอทำได้เพียงกัดฟันและอดทน การโจมตีเหล่านี้น่ากลัวเกินไปหากนางไม่ทันระวังเส้นผมของนางคงถูกตัดจนขาด ความรู้สึกที่แท้จริงทำให้เธอรู้สึกว่ามัจจุราชกำลังจะมาถึงเธอเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวสั่นและตื่นขึ้นมาอีกหลายส่วน แต่ขีดจำกัดของร่างกายกำลังจะมาถึงไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนเธอก็รีบกระตุ้นศักยภาพของเธอ ความกลัวของความตายก็กลับมาอีกครั้ง ในตอนนั้นเองแสงที่บิดเบี้ยวก็กระพริบออกมาจากมือข้างเดียวของเธอรอยแตกในมิติที่เดิมทีพุ่งมาอย่างรวดเร็วพลันเชื่องช้าลง รอยแยกของมิติสีเงินดูชัดเจนมากในขณะนี้ราวกับว่าโลกทั้งใบถูกมันตัดจนแหลกละเอียด ความเร็วช้าลงทำให้เสี่ยวหมวยเห็นอย่างชัดเจนว่าตนเองหลีกเลี่ยงอะไรไปก่อนหน้านี้ แท่นบูชาใต้ฝ่าเท้าถูกจุดขึ้นเป็นส่วนใหญ่แล้วในเวลานี้รอยร้าวในอากาศก็หนาแน่นที่สุด นางก้าวย่างอย่างน่าพิศวงไร่ระบำวิญญาณสวรรค์ท่ามกลางช่วงทำนองอันเป็นเอกลักษณ์นี้ ท่ามกลางรอยแยกของมิติที่ราวกับจะตัดโลกทั้งใบความเร็วก็ลดลงอย่างมาก แม้ว่ารอยแยกเหล่านี้หนาแน่นมากแต่นางก็ผ่อนคลายลง ในมือของนางกระจกคริสตัลใสๆกำลังส่องแสงอันน่าพิศวงแสงจางๆก็ไหลออกมา และปล่อยแสงอ่อนๆที่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวเธอช้าลงถ้าหากว่าในโลกนี้ยังมีพลังที่มีอิทธิพลต่อพื้นที่เกรงว่าคงเป็นเวลาแล้ว เวลาเป็นเช่นเดียวกับมิติพื้นที่เป็นพลังลึกลับที่สามารถมีอิทธิพลต่อกันและกัน กระจกคริสตัลเป็นสัญลักษณ์ของราชามารคริสตัลซึ่งถูกประทับตราไว้เป็นเวลาที่ถังซานเลือกเปลี่ยนหลังจากครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว มีเพียงเวลาเท่านั้นที่สามารถมีอิทธิพลต่อมิติพื้นที่ได้นี่เป็นการตัดสินของราชาแห่งพระเจ้า ในเวลานี้เมื่อเสี่ยวหมวยตกอยู่ในอันตรายเวลาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เส้นใยสีเงินเส้นแล้วเส้นเล่าประทับลงบนแท่นบูชาใต้ฝ่าเท้าของนางอย่างเงียบเชียบ แสงบนแท่นบูชายิ่งมายิ่งสว่างแสงเจิดจ้าทำให้พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยคลื่นที่แปลกประหลาด เวลาไม่ได้นานเกินไปแต่เพียงพอสำหรับเสี่ยวหมวยเมื่อรอยแยกของมิติที่หนาแน่นที่สุดได้ผ่านพ้นไป ส่วนที่เหลือก็เป็นเพียงคลื่นพลังแห่งมิติที่กระจัดกระจายเท่านั้นนางเองก็ฉวยโอกาสที่ก่อนหน้านี้เชื่องช้าไปครู่หนึ่ง รีบถอนหายใจเฮือกใหญ่ปรับโฉมใหม่และร่ายรำอีกครั้ง การเคลื่อนไหวช้าก่อนหน้านี้ทำให้นางเข้าใจการร่ายรำวิญญาณสวรรค์ใหม่แสงสีเงินบนร่างของนางเริ่มลากจูงพื้นที่ ตอนนี้นางเพิ่งเข้าใจว่าที่แท้การร่ายรำวิญญาณสวรรค์ไม่ได้มีไว้เพื่อหลบหลีกเท่านั้นแต่ยังเป็นแนวทางในเชิงรุกอีกด้วย ภายใต้การชักนำของคลื่นพลังต่างๆที่แฝงกันมาจากระบำวิญญาณสวรรค์รอยแยกของมิติที่หนาแน่นจนยากจะลบหลีกเหล่านั้น กลายเป็นกฎเกณฑ์โดยอัตโนมัติและเปลี่ยนทิศทางตามการชักจูงของนางทำให้นางหลบได้ หากไม่มีความช่วยเหลือที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบางทีเธออาจต้องใช้เวลาในการค้นหาความลึกลับของเธอ แต่ในขณะนี้เธอได้รับแรงบันดาลใจในที่สุดแสงสีเงินก็พุ่งผ่านอย่างเงียบเชียบ ภายใต้การชักนำของเสี่ยวหมวยวิญญาณสวรรค์ก็หลอมรวมเข้ากับแท่นบูชาโลกทั้งใบราวกับเปลี่ยนเป็นสีเงินในพริบตา ในสายตาของเสี่ยวหมวยทุกอย่างเปล่งประกายสีเงินเจิดจ้าและดูเหมือนว่านางได้เดินทางผ่านห้วงมิตินับไม่ถ้วน ร่างกายของนางเบาลงและรู้สึกราวกับว่านางได้กลับมาเหยียบพื้นอีกครั้งนางพบว่านางกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในถ้ำเดิม ในเวลานี้ภายในถ้ำไม่มืดอีกต่อไปนกยูงสีเงินขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ นกยูงสีเงินเปิดขนนกอันวาววับอยู่ด้านหลังและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม วินาทีถัดมาดวงตาที่ขนปุกปุยทุกเส้นของมันเปล่งแสงสีเงินเจิดจ้าส่องลงบนร่างของเสี่ยวหมวยชำระล้างร่างกายของนาง บนหน้าผากของเสี่ยวหมวยมงกุฎทองของนกยูงปรากฏขึ้นอย่างเงียบเชียบ แต่ภายใต้แสงสีเงินมงกุฎทองของนกยูงสีทองเปลี่ยนเป็นสีทองขาว เสี่ยวหมวยชำระล้างร่างกายในแม่น้ำที่ทอดยาวในห้วงมิติมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าพิศวง นางรู้สึกเหมือนว่านางกลายเป็นนกยูงสีขาวเงินร่างกายของนางหลอมรวมเข้ากับนกยูงยักษ์ตรงหน้า ราวกับกำลังร่ายรำอยู่ทั่วโลกเพื่อนำทางสวรรค์เหล่านั้นให้กลายเป็นโลกมิติของตนเอง สถานการณ์อันน่าพิศวงนี้กินเวลานานและตัวนางเองก็ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาการรับรู้ของเธอทุกอย่างดูเหมือนจะสวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอสามารถรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของพื้นที่โลกได้อย่างชัดเจน ไม่ไกลจากด้านหน้าของนางขนนกอันวิจิตรล่องลอยอย่างเงียบเชียบทั่วทั้งร่างปรากฏเป็นสีขาวทองแต่เปล่งแสงสีฟ้าออกมา ราวกับมีมิติสามช่องที่เปล่งประกายอยู่ในดวงตาสามสายบนขนนกอันวิจิตร ขนนกวิญญาณสวรรค์เป็นเครื่องรางของขลังของเผ่านกยูงและยังเป็นอาวุธวิเศษที่แท้จริงของเผ่านกยูงอีกด้วย ก่อนหน้านี้เสี่ยวหมวยเคยครอบครองมันมาก่อนตอนนี้ขนนกวิญญาณสวรรค์ในตอนนี้ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย มันเปล่งแสงอ่อนๆออกมาเมื่อเผชิญหน้ากับนางก็ยิ่งเต็มไปด้วยความสนิทสนมราวกับว่าตัวมันเองเป็นขนที่อยู่บนร่างของเสี่ยวหมวย เสี่ยวหมวยยกมือขึ้นโบกสะบัดขนนกวิญญาณสวรรค์เบาๆเส้นขนนกวิญญาณสวรรค์นั้นลอยมาหยุดอยู่เบื้องหน้านางอย่างเงียบเชียบ โอบล้อมร่างของนางอย่างเบิกบานใจแสงสีทอประกายเจิดจ้าในชั่วพริบตานางราวกับมองเห็นอนาคตอันไกลโพ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ